ปัญหา maximum contiguous sum นะครับ ก็คือผลรวมที่ติดกันที่มากสุด มาดูรายละเอียดของตัวปัญหาครับ เรากำหนดให้ ข้อมูลขาเข้านะครับ ก็คือ ลำดับของจำนวน นะอันนี้จะเป็นลำดับนะเป็นรายการของจำนวนเลยนะครับ A1 A2 ไล่ไปเรื่อยจนถึง AN สิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะครับก็คือ ช่วงของข้อมูลที่ติดกันนะต้องติดกันนะครับคำว่า contiguous นี่ก็แปลว่าติดกันไปเนี่ยนะใน A ที่มีผลรวม มากสุด นะครับตัวอย่างเช่น ถ้า A มีค่าดังต่อไปนี้นะครับเป็นรายการของจำนวนดังต่อไปนี้ จะสังเกตว่า ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นจำนวนลบด้วยนะครับ ช่วงของข้อมูลที่ติดกันก็อย่างเช่นช่วงนี้อย่างเงี้ยนะครับนี่ก็ช่วงหนึ่งนะครับอันนี้ก็อาจจะช่วงหนึ่ง3ตัวนี้ติดกันนะครับหรือ ตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะครับหรือจะทั้งหมดเลยก็ได้ ล้วนแล้วแต่เป็นช่วงที่ติดกันทั้งสิ้น ช่วงไหนล่ะที่มีผลรวม มากสุด นะครับ คำตอบของตัวอย่างนี้ก็คือช่วงนี้ครับ นะช่วงนี้นะครับคือ59บวก26บวกด้วยลบ53นะครับบวกด้วย58บวกด้วย97อันนี้คือช่วง ซึ่งผลรวมมีค่ามากสุดครับ เราอยากจะหา ช่วงนี้แหละครับนะ โดยที่กำหนดให้ A มา ช่วยบอกหน่อย แนวคิดการแก้วิธีนี้เนี่ยนะครับก็มีหลากหลายนะเราจะเริ่มด้วยการ ลุยหามันทุกช่วงเลยก็ได้ นะครับแต่นี่การลุยทุกช่วงเนี่ยนะครับตัวอย่างเช่นสมมติเราเริ่มที่ตัวนี้ นะ ก็อาจจะช่วงแรก ก็จะมีช่วงอะไรบ้างนะครับที่เริ่มด้วยตัวนี้ก็คือตัวนี้แล้วจบด้วยตัวนี้หรือตัวนี้ถึงตรงนี้ หรืออันนี้ถึงนี่ อันนี้ถึงตัวที่4นะครับเริ่มตัวแรกจบตัวที่5เริ่มตัวแรกจบตัวที่6เริ่มตัวแรกจบตัวที่7เงี้ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเริ่มตัวแรกจบตัวสุดท้าย ต่อมาก็เริ่มตัวที่2จบตัวที่2เริ่มตัวที่2จบตัวที่3ตัวที่2จบตัวที่4ตัวที่2จบตัวที่5ไล่ไปเรื่อยถึงตัวสุดท้าย ทำงี้แหละครับ นั่นก็หมายความว่าเราจำนวนช่วงก็คือ c n, 2นั่นเอง c n, 2คืออะไรก็คือ n เลือก2เรามีทั้งหมด n ตัวเราเลือกมา2ตัวครับ2ตัวนั้นก็เป็นตัวหนึ่งก็กำหนดจุดเริ่มอีกตัวหนึ่งกำหนดจุดจบ ของข้อมูลในช่วงนะเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งหมด n เลือก2ช่วง ซึ่ง n เลือก2ช่วงเนี่ยนะครับ ค่าของมันก็คือ n คูณด้วย n ลบ1หาร2นั่นก็คือ ใช้เวลานะครับ เป็น n กำลัง2ครับ แต่นี่ตรงนี้ต้องเขียนโปรแกรมดีหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าการคำนวณผลรวมในช่วงเนี่ยต้อง เขียนให้รอบคอบหน่อยหนึ่งนะฮะก็จึงจะได้เป็น n กำลังสอง นะครับ หรือไม่ก็นำเอาแนวคิดของ divide and conquer เข้ามาช่วย นั่นก็คือ เราแบ่งครึ่งรายการที่เราได้รับ หลังจากนั้นไปหา maximum contiguous sum นะครับของฝั่งซ้าย แล้วก็ไปหา maximum contiguous sum ของฝั่งขวา แล้วก็ไปหา maximum contiguous sum ที่ข้ามฝั่งจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวา นะครับ อันนี้ยุ่งหน่อยคือช่วงตรงนี้ ซึ่งถ้าใช้แนวคิด divide and conquer เนี่ยนะครับ แล้วถ้าลองเขียนอัลกอริทึมนี้ดูนะ ก็จะใช้เวลาเป็น n log n ครับ สำหรับกรณีลุยทุกช่วงนะครับกับ divide and conquer เนี่ยก็อยากจะให้ เราลองเขียนกันเองดูนะฮะ ลองทำกันเองดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไร แต่สำหรับในช่วงนี้เราจะนำเสนอ การใช้กลวิธี dynamic programming มาช่วยครับ ซึ่งจะได้ผลลัพธ์ที่ มีประสิทธิภาพเชิงเวลาที่ดีกว่า แน่นอนครับ เราคิดถึง dynamic programming เนี่ยเราก็ ต้องคิดถึงแนวคิด คิดถึง การเขียน recurrence นะของคุณภาพของคำตอบ ในที่นี้คำตอบคือช่วงข้อมูลที่เราสนใจที่มีค่ามากสุด มีค่าอะไรมากสุดล่ะ มีผลรวมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียน recurrence ของผลรวม กำหนดให้นะครับ pi นะ pi นะครับ p วงเล็บ i เนี่ยคือผลรวมของข้อมูล ที่ติดกันใน array A นะครับที่มีค่ามากสุด โดยบังคับให้ จบช่วงที่ตำแหน่ง i นะครับ เริ่มที่ไหนไม่รู้แหละ แต่ขอให้จบที่ตำแหน่ง i แล้วมีผลรวมมากสุด นะครับ pi มีข้อกำหนดอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอย่างหนึ่งว่า pi เราจะเขียนเป็น recurrent ได้อย่างนี้ครับ ถ้ามันจบที่ i แล้วมากสุด นะเราก็หาได้จากการที่จบที่ i ลบ1ตัวก่อนหน้านะครับ แล้วก็บวกด้วยตัวที่ i อันนี้คือทางเลือกที่1นะครับ คือนำเอาผลรวมที่มากสุดแบบที่จบที่ i ลบ1บวกกับจบที่ i นะครับ อันนี้เป็นทางเลือกที่ 1 กับทางเลือกที่ 2 คือไม่เอาละไม่เริ่มไม่มาจบที่ i ลบ1นะฮะให้เริ่มใหม่เลยที่ i แล้วก็หยิบตัวเดียวก็พอ นะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ในกรณี pi ลบ1เนี่ยมันเป็นเลขซึ่ง ติดลบอ่ะ พอมารวมกับ ai เนี่ยเราไม่คุ้มอะครับนะเราเลือก ai ตัวเดียวดีกว่า โดยมีเงื่อนไขเริ่มต้นนะครับ ก็คือ ผลรวมที่ต้องจบที่ 1 ตัวแรก มันก็ต้องเป็นตัวแรกตัวเดียวอะครับ มีเงื่อนไขเดียว มีกรณีเดียวเท่านั้น ตัวอย่างเช่น A นะครับ มีอย่างนี้ นะ P1 ก็เท่ากับ2นะเพราะมีตัวเดียวนะครับ P2 จบที่2นะ จบที่ 2 ก็มี 2 ทางเลือกก็คือ เอาตัวที่จบที่1นะครับ แล้วบวกอีก1นี่คือ3นะครับ กับตัวมันเองคือ 1 แน่นอนครับ 3 ดีกว่า นะฮะเพราะฉะนั้น P2 เท่ากับ3ต่อมาจบที่3นะครับ จบที่ 3 มี 2 ทางเลือกนะก็คือเอาจบที่ 2 จบถึงตัวนี้นะครับ ก็คือ 3 บวกอีกลบ4ก็คือลบ1กับเอาตัวมันเอง นะซึ่งคือลบ4ก็แน่นอนว่าควรจะเอาทั้งหมดเลยตรงนี้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วมาจบตัวมันเองก็คือลบ1คราวนี้มาดูจบที่ 4 คือตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยนะครับ จะพบว่าถ้าผมนำเอาที่จบที่3นะที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับ จบที่3ที่ดีที่สุดคือ P3 ซึ่งรวมกันแล้วได้ลบ1ถ้ามาบวกกับตัวเขาเองนะครับ ก็เป็น 2 ก็เป็นลบ1บวก2ก็ได้ บวก1กับเลือกตัวเขาเองตัวเดียวซึ่งคือ2นะครับ เพราะฉะนั้นเลือกตัวเขาเองตัวเดียวดีกว่า นะเพราะฉะนั้น P4 ก็เท่ากับ2เอาละครับ อันนี้คือนิยามนะครับ แล้วก็ recurrence ของ PI ต่อเรามาขอนิยามอีกตัวครับคือ SI นะ SI ก็คือผลรวมของข้อมูลที่ติดกันนะครับ ในลายลำดับนะ A 1ถึง I ที่มีค่ามากสุด นะครับ อันนี้ไม่ได้บอกแล้วครับว่าต้องจบที่ I นะครับ ไม่ได้บอก นะคือสนใจช่วงเลยครับนะ ช่วงไหนก็ได้นะครับ ที่มีค่ามากสุด ในลำดับ A ตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึง I ตัวไหนก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น SI นี่ก็คือสารพัด PI แหละ นะโดยที่ไม่ได้บังคับนะครับว่าต้องจบที่ตำแหน่ง I นี่เราก็เขียนได้เลยครับว่า SI นะครับแล้วก็เลือก P มันทุกแบบเลย นะทุก K เลยนะครับ โดยที่ K เริ่มที่ 1 ถึง I ตัวไหนก็ได้นะครับ ขอตัวที่มากสุดก็พอ เพราะว่า maximum contiguous sum เนี่ยไม่ได้บังคับนะครับ ต้องจบตัวสุดท้าย นะเพราะฉะนั้นบังคับตัวจบตัวไหนก็ได้ เราตัวมากสุด แล้วเราก็จะได้ recurrence นี่ครับ SI ก็คือนำ PK ทั้งหลายนะครับ K มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง I มาเปรียบเทียบแล้วก็เลือกตัวมากสุด เราก็จะพบว่าตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเขียนแตกเป็น max ต่อได้นะครับ ก็คือ max ของ pk นะครับ แต่ว่า k ตั้งแต่ 1 ถึง i ลบ1ก็พอนะฮะเลือกมา 1 ครั้งนะครับ แล้วก็มาสู้กับ pi นะฮะตัวสุดท้าย อ่ะซึ่งพอถ้าเขียนอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะไอตัวนี้คืออะไรล่ะ ตัวนี้ก็คือ si ลบ1นั่นเองนะครับนะ si ลบ1นะ si ลบ1เพราะ si มันจบที่ตัว i ใช่ไหมครับ อันนี้จบที่ i ลบ1เพราะฉะนั้นก็คือ si งั้นเราก็จะได้อีก recurrence หนึ่งนะครับ si เท่ากับ maximum ของ si ลบ1กับ pi นะซึ่งตรง recurrence ตัวนี้ก็มาจากอันนี้นั่นเอง Recurrence ที่แทนผลรวมที่เราต้องการเนี่ยนะครับคือ SI แต่ SI นี่ใช้ recurrence อีกตัวก็คือ PI นะครับ S1 แน่นอนครับ เรามีข้อมูลอยู่ตัวเดียวนะ maximum contiguous sum ก็คือตัวนั้นนั่นเอง ก็ดูตัวอย่างนิดหน่อย นะครับ จาก รายการ A อันนี้นะครับ เราจะพบว่า S1 นะฮะก็เท่ากับ2นะครับ S2 นะก็เลือก 2 ตัวนี้ครับ ตัวไหนมากกว่ากัน นะก็3นะ S3 นะครับ S3 ก็เอา เจ้า S3 ก็จะเอา S2 มาสู้กับ P3 นะฮะเห็นไหมก็ S ตัวก่อนหน้ามาสู้กับ P นะครับงั้น S3 ก็เท่ากับ S ตัวก่อนหน้าสู้กับ P ตัวของเขานะฮะ3กับลบ1นะครับก็ยังเป็น3นะ S4 ก็ S ตัวก่อนหน้านะครับมาสู้กับ P4 นะ3ก็มากกว่า